สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะทำสาคูไส้หมูนะคะ นี่เดี๋ยวเอาสาคูไป เขย่าเศษผงออกก่อนแล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ แช่ให้สาคูมันอิ่มน้ำ ให้มันนิ่มนะคะ หมูสับค่ะ นี่เป็นไส้มันนะคะ อันนี้ถั่วคั่วแล้วก็ ป่นหยาบๆ อันนี้เราใช้ผักกาดเค็มนะคะ เอามาล้างน้ำลดความเค็ม แล้วก็มาสับหยาบ หอมแดงสับหยาบค่ะ อันนี้3 เกลอนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชี กระเทียม สับหยาบๆเราจะเอาไว้เจียวแล้วก็โรยหน้าค่ะ น้ำตาลปี๊บ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้น้ำมันหมูในการผัดนะคะ อันนี้น้ำมันหมูนะคะ กระเทียมไปเจียวค่ะ เอาไว้สำหรับ โรยหน้า เหลืองแล้วนะคะ น้ำมันเจียวกระเทียมนะคะ เนี่ย ใส่3 เกลอลงไปค่ะ ผัดให้หอมก่อนเลย เริ่มหอมแล้ว ใส่หมูลงไปจ้ะ ผัดให้เข้ากันจนหมูเกือบสุกอ่ะ หมูเกือบสุกแล้วเราก็ใส่ ผักกาด อันนี้เป็นของเราเป็นผักกาดเค็มแต่ใครจะใช้ผักกาดหวานก็ได้นะ แต่นี้ผักกาดเค็ม ล้างน้ำลดความเค็มแล้ว ผัดให้เข้ากัน ใส่หอมลงไปค่ะ หอมที่เราสับหยาบไว้ ใส่น้ำตาลลงไปใส่ไปอีก
อีกน้อยนึงอีกน้อยเดี๋ยวพอจะหวานจัดไม่ได้พอเลย
ใส่ไปอีกใส่ไปอีก ใส่อีกใส่อีก
อีกน้อย
ผัดให้เข้ากันจนน้ำตาลละลาย เราผัดจนแห้งนะ เราผัดไปเรื่อยๆนะคะจนแห้งอ่ะจนเหนียว ส่งกลิ่นหอมฟุ้งแล้วนะไส้อ่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะจ๊ะ แต่ชิมก่อนนะว่ามัน รสชาติเป็นยังไง อันนี้เราจะเอาหวาน หวานเค็ม หวานก็เค็มคู่ๆกันไป ไม่ต้องนำกันก็ได้ไปคู่กัน
ไม่ต้องนำ
<laughs> ไม่ต้องนำกัน อ่ะใส่ถั่วได้เลย คนให้เข้ากันเลย เดี๋ยวเราก็ชิมรสชาติเป็นไง ใส่อะไรเพิ่มอีกไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไส้เรา เอาน้ำมันกระเทียมเจียวมาทาใบตองนะคะ นี่ฉีกใบตองขาดๆหน่อย ไอน้ำมันจะได้ขึ้นมันจะได้สุกง่ายค่ะ เตรียมตัวปั้นได้แล้ว อันนี้สาคูที่อิ่มน้ำแล้วแล้วก็นิ่มแล้วนะคะ เราเตรียมมาปั้นกัน
ไม่ถนัดเลยเนาะ
เอาเถอะแล้วก็เอาสาคู
มัน ต้องให้มันหมั่งก่อนปะล่ะทำไมมันเละจังอะ
ไม่
แวะผ่านไปเถอะ
สาคูอะ
แล้วก็เอาสาคูมาโปะเอา
เลย
เนี่ยเอาสาคูมาเพิ่มได้ นี่ ลูกละคำจ้ะ <laughs> พอดีแล้วไม่เล็กไม่ใหญ่พอดี
ได้ ไอ้นั่นมันเอาไม่ให้นั่น
นี่ ได้แล้ว
ลูกใหญ่ดีจังเลยเว้ย
ลูกเดียวอิ่มไปเลยจ้า
อืม
ปั่นจนกว่าจะหมดนี่เลย แล้วเราก็จะเอาไปนึ่ง
โอ้ทีแรกว่าน้อยใส่
นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปนำไปนึ่งกันนะคะ นึ่งจนกว่าแป้งจะสุก เม็ดจะใสๆเลยนะคะ สุกแล้วจ้า ต่อไปจะถึงเวลาชิม รสชาติจะเป็นอย่างไร อ่ะ ชิมเลยเป็นไงคะ
อร่อย
หลังห้องเรียนตาย
อร่อยจ้า
อร่อยเผ็ดพริก อร่อยพริกกับผักชีค่ะ
อืม แต่เหมือนไม่ค่อยหวานเนาะ
หวานน้อยไปนิดนึงอะ
ตายในตู้อะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ สาคูไส้หมูเรา ลองไปทำดูนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ